ประวัติหลวงพ่อพวงวัดหนองกระโดน อำเภอเมือง จังหวัดนครสวรรค์ หลวงพ่อพวงเกิดเมื่อวันเสาร์เดือน 10 ปีวอกตรงกับพ.ศ. 2415 หลวงพ่อพวงเกิดที่บ้านฟากคลอง ตำบลหนองกระโดน อำเภอเมือง จังหวัดนครสวรรค์ เมื่อเยาว์วัยได้ศึกษาเล่าเรียนที่วัดหนองกระโดน ซึ่งการเรียนนั้นมุ่งไปที่การอ่านหนังสือไทยและหนังสือขอมการท่องบทสวดมนต์และต่อหนังสือกับพระในตอนเย็น เมื่ออายุย่างเข้าสู่วัยรุ่นจึงลาออกจากวัดไปช่วยบิดามารดาประกอบอาชีพจนอายุครบ 20 ปีบริบูรณ์จึงเข้าอุปสมบทที่วัดมหาโพธิ์ใต้ ตำบลมหาโพธิ์ อำเภอบรรพตพิสัยเดิม ปัจจุบันขึ้นอำเภอเก้าเลี้ยว โดยมีพระครูพิสิทธิ์สมถคุณเป็นพระอุปัชฌาย์ อยู่ในสมณเพศได้1 พรรษาที่วัดหนองกระโดนแล้วก็ลาสิกขาไปช่วยบิดามารดาทำนาทำไร่ครองเพศฆราวาสอยู่ได้ ไม่นานนักก็เบื่อหน่ายในฆราวาสวิสัยจึงกลับเข้าอุปสมบทอีกครั้งหนึ่งเมื่ออายุ 23 ปีบริบูรณ์ตรงกับพ.ศ. 24,348 ที่วัดมหาโพธิ์ใต้โดยมีพระครูพิสิทธิ์สมถคุณ หลวงพ่อเฮง วัดเขาดินใต้เป็นพระอุปัชฌาย์ แล้วกลับไปอยู่ที่วัดหนองกระโดน ในการอุปสมบทครั้งนี้หลวงพ่อพวงได้ตั้งปณิธานไว้ว่าจะดำรงสมณเพศตลอดไปจึงตั้งใจศึกษาพระธรรมวินัยจากพระปลัดเคลือบเจ้าอาวาสวัดหนองกระโดนการปฏิบัติตามวิสัยของหลวงพ่อพวงนั้นจะ ออกบิณฑบาตเป็นกิจวัตรมีการทำวัตรเช้าเย็นทุกวันไม่มีขาดเวลากลางคืนท่านจะนั่งเจริญกรรมฐานจนดึกทุกคืนจริยาวัตรของท่านเป็นที่น่าเคารพเลื่อมใสศรัทธายิ่งนักยึดมั่นในสัจธรรมที่ว่ายถาวาทีตถาการีหมายถึงคนตรงพูดอย่างไรทำอย่างนั้นจนมีคำพูดว่าหลวงพ่อพวงเป็นพระจริงๆในปี ศ. 0.2450 หลวงพ่อพวงได้รับแต่งตั้งให้เป็นเจ้าอาวาสวัดหนองกระโดนเมื่อมีพรรษา 12 พรรษาเนื่องจากพระปลัดเคลือบเจ้าอาวาสท่านเดิมนั้นประชาชนได้อาราธนาไปเป็นเจ้าอาวาสวัดหัวเมืองวัดนครสวรรค์ ต่อมาปี ศ. 0.2468 เมื่อลาดยาวได้ยกฐานะขึ้นเป็นอำเภอลาดยาวขณะนั้นตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดลาดยาวได้ว่างลงขุนนิพประสาทในอำเภอลาดยาวขุนลาดบริบาลพ่อค้าประชาชนจึงได้จัดขบวนไปรับหลวงพ่อพวงที่หนองกระโดนไปดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดลาดยาวและเจ้าคณะแขวงลาดยาวในปี ศ.
0.2473 หลวงพ่อพวงได้รับพระราชทานสมณศักดิ์เป็นพระครูสัญญาบัตรเจ้าคณะอำเภอตรีชื่อ พระครูนิวิธธรรมสาร และเป็นพระอุปัชฌาย์ในเขตแขวงลาดยาวเมื่อมีอายุ 58 ปีพรรษาที่ 35 หลวงพ่อพวงมีความรู้ด้านการช่างฝีมือเป็นอย่างดี โดยได้ช่วยพระปลัดเคลือบสร้างศาลาวัดหัวเมืองจนแล้วเสร็จต่อมาปี ศ. 0.2459 ได้เป็นผู้นำการสร้างศาลาวัดหนองยาว อำเภอลาดยาวปี ศ. 0.2467 ได้ บูรณะวัดหนองกระโดนโดยสร้างศาลาการเปรียญขึ้นใหม่ ปี ศ. 0.2468 ได้เป็นกำลังสำคัญสร้างศาลาการเปรียญให้แก่วัดเก้าเลี้ยวปี ศ. 0.2469 ได้สร้างศาลาการเปรียญให้แก่วัดทับชุมพลและไปช่วยสร้างวัดหนองโรงด หนองกรดอาจารย์ปากน้ำโพ นอกจากนี้ยังได้ไปช่วยหลวงพ่อขันสร้างวัดลาดยาว อำเภอลาดยาวปี ศ. 0.2470 ได้ก่อสร้างมณฑปที่วัดหนองกระโดนเพื่อประดิษฐานรอยพระพุทธบาทจำลองและก่อสร้างศาลาวัดเนินขี้เหล็กและวัดบ้านไร่ในปี ศ. 0.2471 หลวงพ่อพวงได้เริ่มก่อสร้าง วัดเขาสมุกโดยสร้างศาลาการเปรียญ โรงน้ำร้อน กุฏิสี่หลังหอฉันศาลาเก้าห้องสร้างรอย พระพุทธบาทจำลองไว้บนยอดเขาสมุกและสร้างมณฑปครอบไว้การก่อสร้างใช้เวลา 5 ปีแล้วเสร็จเมื่อ ศ. 0.2475 มีเนื้อที่ดิน 30 ไร่เศษ หลังจากหลวงพ่อพวงได้มรณภาพแล้ว ได้มีการปั้นรูปเหมือนหลวงพ่อพวงไว้ที่วัดหนองกระโดน วัดลาดยาว วัดเขาสมุก วัดหนองยาว และวัดศรีสุทรมาราม รายละเอียด เหรียญปั๊มรุ่นแรกหลวงพ่อพวง วัดหนองกระโดน จังหวัดนครสวรรค์ พิมพ์หลังยันต์ใบพัดพิมพ์ยันต์ 3 ปี 2470 ข้างเลื่อย หายากสุดๆ สำหรับบล็อกหลังยันต์ใบพัดเป็นบล็อกที่ปั๊มขึ้นมาในช่วงแรกสร้างน้อยมากๆ พบเจอน้อยกว่าเหรียญหลังตัวหนังสือที่ระลึกและเป็นเหรียญรุ่นเดียวที่หลวงพ่อสร้างและปลุกเสกบล็อกด้านหน้ามีเพียงบล็อกเดียว ส่วนด้านหลังมีสองบล็อกคือบล็อกหลังยันต์ใบพัดและบล็อกหลังตัวหนังสือที่ระลึกสุดยอดพุทธคุณแห่งความเหนียวอยู่ยงคงกระพันเหรียญนี้